Google บุกตลาดอินเดียสร้างศูนย์กลาง AI ใหญ่ที่สุด Google ประกาศแผนการลงทุนมูลค่า 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 488,000 ล้านบาท เป็นระยะเวลา 5 ปี เพื่อจัดตั้งศูนย์ข้อมูลปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI Data Center ทางตอนใต้ของประเทศอินเดียค่ะ นับว่าเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ของประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก โดยโทมัส คูเรียน CEO ของ Google Cloud กล่าวว่าศูนย์ข้อมูลแห่งนี้จะเป็นศูนย์กลาง AI ที่ใหญ่ที่สุดของบริษัทในพื้นที่นอกสหรัฐอเมริกา โดยจะผสานรวมโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์และ AI เข้ากับระบบพลังงานหมุนเวียนและเครือข่ายใยแก้วนำแสงที่ขยายใหญ่ขึ้น และคาดว่าจะสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจและสังคมที่สำคัญให้กับทั้งสองประเทศค่ะ ทั้งนี้อินเดียกลายเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญของศูนย์ข้อมูล AI ด้วยต้นทุนข้อมูลที่ต่ำและฐานผู้ใช้อินเทอร์เน็ตที่เติบโตอย่างรวดเร็ว โดย Alphabet บริษัทแม่ของ Google เขามองนะคะ ว่าอินเดียเป็นตลาดสำคัญในการเติบโต จากข้อมูลพบว่าอินเดียมีผู้ใช้งานแพลตฟอร์มวิดีโออย่าง YouTube มากที่สุด และมีผู้ใช้งานสมาร์ทโฟน Android มากที่สุดเช่นกัน ด้วยเหตุนี้ค่ะ อินเดียจึงกลายเป็นศูนย์กลางการขยายตัวของคลาวด์และ AI สำหรับบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ ซึ่งนอกจาก Google แล้วนะคะ บริษัทเทคโนโลยีเจ้าอื่นๆ เช่น Microsoft และ Amazon ก็ได้ทุ่มเงินหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ ในการสร้างศูนย์ข้อมูลในประเทศแห่งนี้ เพื่อตอบรับความต้องการใช้งานของอินเดียที่มีผู้ใช้งานที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้เกือบพันล้านคน นอกจากนี้ในยุคที่การใช้งาน AI กำลังเฟื่องฟู จึงจำเป็นต้องใช้พลังประมวลผลมหาศาล ส่งผลต่อการผลักดันการสร้างศูนย์ข้อมูลเฉพาะทาง ที่ช่วยให้บริษัทเทคโนโลยีสามารถเชื่อมโยงชิปนับพันเข้าด้วยกันได้ดียิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามแผนของยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีของสหรัฐที่เกิดขึ้นนี้กำลังอยู่ท่ามกลางความตึงเครียดทางการทูตระหว่างนิวเดลีและวอชิงตันค่ะ เกี่ยวกับภาษีศุลกากรและข้อตกลงการค้าที่หยุดชะงัก โดยนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีเรียกร้องให้คว่ำบาตรสินค้าจากต่างประเทศ เพื่อประท้วงอเมริกาเรื่องภาษีนำเข้าสินค้าอินเดีย50%
ขอบคุณที่ติดตามชม TNN Tech นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe แล้วก็กดติดกระดิ่ง เพื่ออัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีนะคะ